สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกระชายระเบิด OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆครับที่หมอชิต2นะครับมาฮอดจอดถึงมาฮอดตั้งแต่6 โมงแล้วพี่น้องเมื่อกี้ถ่ายไปคลิปนั่นมัน ติดเหลืองติดอิหยังบ่ฮู้นะครับผมก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม นี่ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับมื้อแลงมาม่วนกันครับพบกับศิลปินรับเชิญนะครับใหม่พัชรีนะครับใหม่พัชรีคืนนี้จวดจัดฟาดบึ้มแน่นอนครับ รับรองว่ามีแต่ความม่วนความซื่นนะครับผม มันม่วนแซ่บแน่นอนนะครับ ใหม่พัชรีนะครับ คืนนี้นะครับศิลปินรับเชิญ มาแล้วครับทีมงานเขาเริ่มทยอยทยอยมากันแล้ว ครับโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นอนน้อยแต่นอนนะครับ สุดยอดพ่อไหนอ้วน ฟาส8ฟาส8ไปไหนอ่ะ ฮะ โอ้มาจากเอาไม่ได้หยุดกี่วัน
ลากลับบ้านไป3-4 วันเลยครับ
ปาดเอา มาแล้วมาแล้วนะครับ ผู้เมื่อบ้านผู้ไปธุระ ห้องนี้ก็นอนได้ครับพี่น้อง โอเคเลย ถ่ายไปคลิปเมื่อกี้ติดเหลืองเสยนะครับ เลยถ่ายใหม่ครับ มาถึงตอน6:30นี่แหละ มาถึง
เอาไว้ก่อน
โอ้แดดดีครับวันนี้แดดดีนะครับ วันนี้แดดดีนะครับผม เพิ่นอ้อมสังกะสีแล้วนะพี่น้อง ล้อมสังกะสีแล้วนะครับ เพิ่นล้อมไว้เลยครับสังกะสี อย่าลืมมาม่วนกันเด้อพี่น้องนะครับมื้อแลง ใหม่พัชรีนะครับ วันนี้ รับเชิญ พี่น้องมั่นแน่นอนครับ มาแต่เว้นเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มสตาร์ทกันแต่6 โมงแลงนะครับผม เริ่มสตาร์ทกันแต่6 โมงแลงต้นไป ไปไหนน่ะ
กินข้าวครับ
อ๋อเพิ่งมากินอะไรนั่น
เบิ้งอยู่ครับ
บ่
พี่
บุฟเฟ่ โอ้ มีบุฟเฟ่พร้อม สุดยอด สุดยอด หม้องนี้ร่มเย็นดี สุดยอดบรรยากาศครับ สุดยอดสวัสดีครับ โอ้ ลมเย็นสบายเลย โอ้ แต่ทายใหม่เลยเมื่อกี้ติดลิขสิทธิ์
แบบไหน
<laughs> บ่รู้ติดเลย
มันเป็นถืออย่าง
ต้องใส่เบาเรื่องนั่นแหละ เรื่อง นั่นล่ะ อ้าว พี่โอสวัสดี พรุ่งนี้ก็ เอ้ยวันที่ 4เนาะ บรรยากาศ บรรยากาศ น่านอนจังเลย โอ้ โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ เราจะนอนนะครับ ก็คือบรรยากาศสดๆครับ ที่นี่หมอชิต มาฮอดแล้วหมอชิตนะครับผม นะครับ วันนี้ก็ จวดจัดฟัดปึ้มเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผม พี่น้องครับบรรยากาศ อ่ะพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับ วันนี้มีกลุ่มปิดนะครับผม3วัน180 บาท วันนี้พบกับศิลปินรับเชิญนะครับ ใหม่พัชรีชัยเลิศอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับหรือว่ามาเบิ่งหน้างานครับหมอชิต2มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับผมพ้อกันคลิปหน้าขออนุญาตพักผ่อนก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ